สวัสดีครับท่านสมาชิกก่อนอื่นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ ช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น มาแล้วครับสองคู่โต๊ด สองคู่ตรงๆนะครับนะ อ้าวหลักอันนี้หลักร้อยนี่ของอาจารย์นิรนามนะไปตรงกับสำนักใน ไหนก็ไม่ทราบนะครับอย่าเพิ่งโวยนะครับเพราะของสูตรนี้ไม่ใช่สูตรของอาจารย์นะครับมาแบ่งปันนะ พูดไว้ก่อนนะครับ ถ้าท่านหวงสูตรก็ปิดช่องไปเลยนะครับนะปิดช่องดูให้หาสมาชิกเข้าไปดูอย่างเดียวนะครับนะอันนี้อาจารย์นิรนามเขาเอามาจากไหนเขามือขวาเขาส่งมาที่ส่งมาคือไม่ได้สูตรอาจารย์นะครับนะเลยมาแบ่งปันให้ท่านสมาชิกทั่วไปนะครับนะ ไม่ว่าไอ้นี่อาจารย์นี้ไปลอกเลียนแบบคนนั้นมา จะเลียนแบบไม่เลียนแบบนะครับแต่อันนี้คือของอาจารย์นิรนามก็ส่งมาให้เราก็มาส่งต่ออีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าสูตรกระป๊อกกระแป๊กนี้บางท่านก็ชอบนะครับนะดูแล้วมันเพลินแต่อย่าไปเชื่อเต็มที่นะครับนะเพราะสูตรนี้ มันถูกแค่ 20% แค่นั้นเองนะครับถ้า2ตัวก็ 20% นะครับนี่ ย้อนหลังเข้าทุกงวดแม่นย้อนหลังเขาบอกอะนี่เอามาให้ดูนะครับตรงกับสำนักไหนก็ แล้ว ไม่รู้เหมือนกันแหละอันนี้หน้าที่คือให้ท่านสมาชิก พิจารณาเองนะครับนะ หลักร้อย2ตัวหลัก10ตัวเดียวและหลักหน่วยตัวเดียวนะครับ นี่ ออก446ก็มาตรงนะย้อนหลังเขาเรียกว่าแม่นย้อนหลัง <laughs> แม่นย้อนหลังไอเดินหน้าไม่รู้ <laughs> แม่นย้อนหลังทุกสำนักแม่นย้อนหลังทุกคนนะครับนี่เอามาให้ดูนะครับเอามาให้ดูนะครับก็ได้อย่างนี้มาก็ให้อย่างนี้มานะครับนะ951โอ้โหตรงๆเลย2ชุดนะครับ2ชุดนะ990นะครับ097ก็ตรง757โอ้โหอย่างนี้ไม่รู้จะเอาเงินไปกองไว้ที่ไหนพ่อแม่พี่น้องมันเข้าใจอย่างนี้นะ ถ้าชอบก็ลองไปดูถ้าไม่ชอบก็ ดูไปแค่ไปขวัญตากันเนี่ยไม่ได้สูตรอาจารย์นะเขาส่งมาให้ก็เลยมาแบ่งปันไงโอ้ยน้ำลายยืดน้ำลายไหลเลยนี่ หลักหน่วยอาจารย์นิรนามนี่ให้มาแค่นี้ท่านพ่อแม่พี่น้องหลักหน่วยยังไม่ได้มานะก็บอกให้กดติดตามไว้นะ เดี๋ยววันสุดท้ายเฉลยหลักหน่วยว่าอะไรเนี่ยงวดที่แล้วก็626 826นะงวดนี้6กับ8หลักร้อย0ตัวเดียวหลัก10ให้ไปเลยหลักหน่วยอะไร <laughs> หลักหน่วยอะไรเดี๋ยวก็เขาโยนมาให้นะครับนะกดติดตามไว้ถ้าใครไม่ได้กดติดตามไว้ก็อดนะครับนะถ้าเข้ามาตามนี้นะครับนะสูตรนี้มาตรงกับ ที่บอกว่า4590เนี่ยมันขาดไม่ได้มันมีศูนย์มานี่แทบคนไม่ค่อยจับกันนะศูนย์พ่อแม่พี่น้องนะครับนะ ไปดูสถิตินะ ตามรอยอ่ะส่วนมากไอ้เดือนนี้1 เมษายนส่วนมากจะ เข้าบ่อยนะครับ0กับ7ไปไล่ดูนะครับนะ0กับ7นี่มาตัวนะครับนี่มันจนศูนย์แล้วเนี่ย นะครับ นี่ครับพิจารณาด้วยนะเลยไปแปลงมานี่เขาส่งมาให้ดึกดึกดื่นๆยังส่งมาก็ตื่นขึ้นมาอะไรเนี่ยเลยมาเขียนให้ท่านสมาชิก <laughs> ลองไปดูนี่จับคู่ตัวไว้แล้วเนี่ย60 80เนี่ยอะไรอยู่หลักหน่วยอะนะอะไรอยู่หลักหน่วยอาจารย์นิรนามบอกมาหน่อย <laughs> จะได้ให้สมาชิกให้มาแค่นี้ เราก็ลงแค่นี้ท่านสมาชิกนะ <laughs> ก็บอกรอหาหลักหน่วยอยู่ <laughs> จริงๆเขาได้แล้วแต่เขาเล่นตัวนะครับนะอย่าไปโทษอาจารย์นะทำไมไม่บอกเพราะเขาให้มาแค่นี้เราก็ลงแค่นี้ก่อนนะครับท่านยังเป็นสมาชิกนะถ้าท่านอยากรู้หลักหน่วยอะไรท่านที่ของอาจารย์มีอยู่267ยัดไปเลยแต่มันก็เยอะชุดอยู่อย่าเอาชุดเดียวไง คนที่อยากแบบวัดดวงไงวัดดวงไง9 บาท 10 บาทอย่าไปเล่นเมอะเยอะนะบอกไว้ก่อนนะหวยนี้มัน หวย มันแม่นย้อนหลังอย่าไปเชื่อมากนะของแม่นย้อนหลังครับนะ แค่นี้ก่อนนี่นอนต่อเลยนี่อุตส่าห์มานั่งตื่นขึ้นมาดึกๆดื่นๆมาเขียนให้ท่านสมาชิกนะครับนะ หวยลาวก็ <laughs> 1มาตามเคยนะแต่ห้อง VIP อาจารย์ยังให้เบิ้ล11นะแต่ในทาง YouTube ไม่ได้เบิ้ลให้นะโทษทีนะก็ได้เข้าคู่ตัวไป1991คู่ตัวถ้าใครยิง10ตัวก็ได้จริงไหมถ้าฉลาดเล่นน่ะ <laughs> หวยลาวอะ9กับ1บอกแล้วมันแรงพอๆกันนะครับหวยลาวก็ โอ้ท่านคนรูดได้เยอะนะมั่นใจมาก ป้าทองดีเดี๋ยวโหได้เฮเลยป้าทองดีได้ทั้งบนทั้งล่างโอ้โหได้ครึ่งแสนอีกแล้วป้าทองดีเอ้ยเอาเงินไปไว้ไหนเลยเนี่ย ได้ทั้งบนทั้งล่างแกบอกโอ้โหได้ทั้งบนทั้งล่างเลยรูดทั้งบนทั้งล่างได้2ต่อเลยโอ้โหเน้นให้1ด้วยนะ มีอีกหนึ่งนะน้องที่นครพนมคงจะตามอาจารย์อยู่นะคงจะได้เฮนะเขาอันนั้นเขาชอบรูดอย่างสายรูดอย่างเดียวอันนั้นเขาชอบรูดบุญนะครับ <laughs> ที่ นครโอ้ยบึงกาฬ น้องบึงกาฬนะโอกาสดีถ้าอาจารย์ไปเยี่ยมเยียนอาจารย์จะแวะไปหานะครับแวะไปหาเขา ถ้าไปนู่นให้ แวะไปหาเดี๋ยวถ้าวันไหนไปเดี๋ยวจะโทรบอกอีกทีนึงนะครับนะน้องบึงกาฬน้องบึงกาฬนะครับนะแค่นี้ก่อนครับนะขอให้นอนหลับฝันดีนี่ได้ของดีๆก็เลยรีบให้มาให้เลยนะครับ หลักหน่วยดันไม่เอามาส่งมาให้นะครับนะก็ได้แค่นี้เดี๋ยว จะมาชิกโดนต่อว่าอีก <laughs> ต้องโทษอาจารย์นิรนามนะครับก็ส่งมาแค่นี้อาจารย์ก็ส่งต่อให้ท่านสมาชิกเดี๋ยวใครมีหลักหน่วยก็หลักหน่วยอาจารย์ใส่ไปก่อนเลยนะครับนะ267นะ267จัดไปก่อนเลยนะครับท่านสมาชิกนะ แค่นี้ก่อนครับขอให้โชคดีมีชัยสวัสดีครับ